สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมทุกท่านและแฟนๆรายการ Food Travel ดอท ที วี นะคะ ในวันนี้เราจะมาทำเมนูของก๋วยเตี๋ยวเย็นตาโฟกันค่ะ เป็นอีกหนึ่งเมนูนะคะที่มีเครื่องครบทีเดียวค่ะ ไปชมส่วนผสมกันก่อนนะคะ ว่าต้องเตรียมอะไรบ้างค่ะ สำหรับส่วนผสมนะคะ เราจะเริ่มจากผักบุ้งไทยค่ะ เลือดหมูนะคะ ชนิดแข็ง ปลาหมึกกรอบ และตามด้วยเห็ดหูหนูขาวค่ะ ลูกชิ้นนะคะ วันนี้เรามีค่อนข้างเยอะทีเดียวนะคะ คุณผู้ชมสามารถทำได้หน้าตาแบบนี้ดูสูตรได้ที่เว็บไซต์ของเรานะคะ ในส่วนของการทำลูกชิ้นต่างๆค่ะ มีทั้งลูกชิ้นปลา ลูกชิ้นกุ้ง ลูกชิ้นกุ้งทอดนะคะ เกี๊ยวปลา หือกล้วยแบบต้มและแบบทอดค่ะ ในส่วนของน้ำซุปนะคะ จะมีกระดูกสันหลังหมูค่ะ ตามด้วยหัวไชเท้าหั่นแว่นนะคะ รากผักชีทุบ กระเทียมทุบ และตามด้วยพริกไทยชนิดเม็ดนะคะ อันนี้ก็ทุบพอแตกค่ะ ปรุงรสนะคะ ด้วยซอสถั่วเหลือง น้ำปลา เกลือป่น น้ำตาลทราย และคุณผู้ชมอย่าลืมเตรียมน้ำเปล่านะคะ อีกสามลิตรครึ่งค่ะ ต่อมานะคะก็จะมีก๋วยเตี๋ยวเส้นใหญ่นะคะ คุณผู้ชมสามารถใช้เส้นชนิดอื่นก็ได้นะคะ และตามด้วยพริกน้ำส้มค่ะ ดูสูตรได้ที่เว็บไซต์ของเราเช่นเดียวกันนะคะ ซอสเย็นตาโฟ และสุดท้ายคือกระเทียมเจียวค่ะ หัวใจหลักในการทำก๋วยเตี๋ยวนะคะ จะอร่อยหรือไม่อร่อยก็ขึ้นอยู่กับน้ำซุปด้วยนะคะ คุณผู้ชมก็เตรียมน้ำซุปโดยการต้มน้ำให้เดือดนะคะ จากนั้น เติมรากผักชีทุบค่ะ กระเทียมทุบนะคะ และตามด้วยพริกไทยที่เราทุบไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ ตามด้วยกระดูกสันหลังหมูนะคะ หรือว่าเหล่งเอียงนั่นเองนะคะ จะช่วยให้น้ำซุปนี่มีความหวานมากขึ้นค่ะ และตามด้วยหัวไชเท้านะคะ ปอกเปลือกแล้วก็หั่นแว่นเตรียมไว้ได้เลยค่ะ ปรุงรสนะคะ ใส่น้ำปลาและซอสถั่วเหลืองลงไปค่ะ เกลือป่นและน้ำตาลทรายนะคะ โอเค ตอนนี้ ปิดฝานะคะ และต้มให้น้ำซุปเดือดซะก่อนนะคะ ระหว่างนี้คอยมาช้อนฟองออกด้วยนะคะ น้ำซุปจะได้ไม่ขุ่นค่ะ จากนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะต้องไปเตรียมในส่วนผสมต่างๆ ในการหั่นสับซอยต่างๆค่ะ สำหรับผักบุ้งนะคะ ในการทำเย็นตาโฟนะคะ เราก็จะนำมาหั่นท่อนนะคะ ขนาดไม่ต้องยาวมากนะคะ ประมาณหนึ่งนิ้วครึ่งถึงสองนิ้วกำลังดีนะคะ ส่วนด้านล่างที่ค่อนข้างแข็งนะคะ เราจะไม่ใช้นะคะ เพราะฉะนั้นใช้เฉพาะต้นอ่อนๆแบบนี้ละค่ะ เดี๋ยวจะต้องนำไปล้างน้ำทำความสะอาดให้ดีซะก่อนนะคะ สำหรับตัวของผักบุ้ง สำหรับเห็ดหูหนูนะคะ วันนี้เล็กใช้แบบแห้งนะคะ แล้วก็แช่น้ำนะคะ เขาก็จะออกมาสวยฟูแบบนี้ละค่ะ ตอนนี้ก็นำมาหั่นนะคะ ด้านล่างนะคะ ค่อนข้างเป็นสีเหลืองแบบนี้ เดี๋ยวเราจะต้องตัดทิ้งด้วยนะคะ หั่นทิ้งแล้วจะได้ออกมาแบบนี้นะคะ เป็นชิ้นพอคำ คุณผู้ชมสามารถใช้แมงกะพรุนก็ได้นะคะ ถ้าเกิดไม่มีเห็ดหูหนูแบบนี้นะคะ อันนี้ก็สามารถปรับเปลี่ยนได้ตามชอบนะคะ สำหรับเลือดหมูนะคะ เราก็จะหั่นให้เป็นแท่งนะคะ โอเค เสร็จแล้วก็พักไว้นะคะ คุณผู้ชมพยายามเลือกซื้อเป็นเลือดหมูชนิดแข็งนะคะ เวลาที่นำมาทำเย็นตาโฟนะคะ จะเข้ากันอย่างมาก ถ้าเป็นชนิดนิ่มนะคะ เราจะไว้ทำสำหรับการทำต้มเลือดหมูนะคะ จากนี้ก็เตรียมปลาหมึกกรอบค่ะ หั่นเป็นชิ้นพอคำนะคะ ตามยาวแบบนี้ หั่นให้เป็นเส้นยาวนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็เตรียมส่วนผสมทุกอย่างพร้อมที่จะนำลงลวกแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูน้ำซุปของเราค่ะว่าได้ที่หรือยัง หลังจากที่เราเตรียมเครื่องครบแล้วนะคะ คุณผู้ชมก็ต้มน้ำให้เดือดนะคะ เดี๋ยวเราจะต้องนำเครื่องต่างๆลงลวกนะคะ ใส่ผักบุ้งนะคะลงไป ตามด้วยเส้นใหญ่นะคะ แล้วก็จะต้องลวกในน้ำเดือดเท่านั้นนะคะ เขย่าแบบนี้ด้วยค่ะ เส้นนะคะ แล้วก็ตัวของผักบุ้งนะคะ เราจะไม่ต้มจนสุกมากนะคะ ยังพอกรอบๆแบบนี้ก็ตักขึ้นได้แล้วล่ะค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะ ตักพริกน้ำส้มนะคะ ที่ผสมเสร็จแล้วลงไปหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ ตามด้วยซอสเย็นตาโฟอีกหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ คุณผู้ชมสามารถติดตามชมสูตรนะคะ ในการทำซอสเย็นตาโฟได้ที่เว็บไซต์ของเราเช่นเดียวกันนะคะ โอเค ตอนนี้พักไว้นะคะ แล้วก็จะต้องมาลวกเครื่องต่างๆด้วยนะคะ เห็ดหูหนูนะคะ แล้วก็ตามด้วยเลือดหมู ปลาหมึกกรอบนะคะ ลวกในน้ำเดือดค่ะ ปริมาณของลูกชิ้นและส่วนผสมเครื่องต่างๆตามชอบเลยนะคะ คุณผู้ชมอยากทานเยอะก็ใส่เยอะนะคะ ชอบทานน้อยก็ใส่น้อยนะคะ อันนี้ก็ สามารถปรับเปลี่ยนได้ตามชอบค่ะ โอเค ตอนนี้สุกแล้วนะคะ ก็ ตักไว้ในชามก๋วยเตี๋ยวของเราเลย ตามด้วยลูกชิ้นนะคะ เดี๋ยวใส่อย่างละสองชิ้นแล้วกันนะคะ แล้วก็เกี๊ยวปลาอีกหนึ่งชิ้น แล้วก็ลวกค่ะ เช่นเดียวกันนะคะสำหรับวิธีการทำลูกชิ้นต่างๆนะคะ รวมไปถึงเกี๊ยวปลาหือก๊วยต่างๆนะคะ คุณผู้ชมติดตามชมได้ที่เว็บไซต์ของเราเช่นเดียวกันนะคะ ทุกเมนูเนี่ยเล็กทำเองกับมือเลยนะคะ คุณผู้ชมก็สามารถทำออกมาได้หน้าตาแบบนี้เหมือนกันค่ะ โอเค ลวกสุกดีแล้วนะคะ ก็ตักเครื่องไว้ในชามเลยค่ะ สำหรับลูกชิ้นกุ้งนะคะ อันนี้เราทอดจนสุกดีแบบนี้แล้ว เพราะฉะนั้นจะไม่นำมาลวกนะคะ ก็แค่จัดเรียงลงไปใส่จานอย่างนี้ละค่ะ ตักน้ำซุปนะคะ ใส่ในชามก๋วยเตี๋ยวนะคะ ที่เราลวกเครื่องต่างๆทิ้งไว้แล้ว ใส่หัวไชเท้าลงไปด้วยก็ได้นะคะ อันนี้ใส่สักสองชิ้นนะคะ และอย่าลืมนะคะ ก่อนเสิร์ฟก็โรยหน้าด้วยกระเทียมเจียวค่ะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ก๋วยเตี๋ยวเย็นตาโฟฝีมือเราเองนะคะ สามารถทำได้แบบนี้ที่นี่ food travel dot tv ค่ะ วันนี้ต้องลาไปก่อนนะคะ กับควงตะหลิวกินเที่ยวไทยไปกับ food travel dot tv สวัสดีค่ะ